ค่ะค่ะ
นะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการปรับกระบวนการในการทำงานของ ภาครัฐเนี่ยนะครับแต่ว่ายิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกัน เยอะเลยนะครับว่าเรื่องการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำอย่างไรให้ความจริงเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
fake news มันทำกันง่ายเหลือเกินนะครับถึงขนาดมี
ค่ะ
ส่งข้อมูลกันในไลน์แล้วหลอกให้ประชาชนหลงเชื่อไปรอที่ธนาคารได้นะเป็นปัญหาของบ้านเมืองในขณะนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับก็
อืม
แถลงหลังการประชุมศบคชุดใหญ่ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับนอกเหนือจากพูดถึง สถานการณ์และมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ท่านโฆษกยังบอกว่านายกรัฐมนตรีเห็นชอบ บริหารการสื่อสารในภาวะวิกฤตโดยการตั้งศูนย์บริหารสื่อสารในภาวะวิกฤตซึ่งมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าศูนย์ มีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นเลขานุการและที่น่าสนใจคือมี นายเสรีวงษ์มณฑาและนายเกษมสรรวีรกุลเป็นบรรณาธิการบริหารเพื่อวางกลยุทธ์สื่อสารของศบค โดยขอให้ทุกฝ่ายเร่งสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจกับประชาชน ทั้งในรูปแบบคู่มือประชาชนคู่มือชุมชนช่องทางติดต่อทางโทรศัพท์สายด่วนไลน์แอปพลิเคชันเว็บไซต์ของหน่วยงานเพื่อให้ประชาชน ทราบการปฏิบัติตัวนะครับ ในสิ่งที่สังคมต้องการรวมถึงข้อมูลที่เป็นจริงเรื่องความเป็นเอกภาพ การนำเสนอข้อมูลทางวิชาการทั้งเรื่องวัคซีนยาเวชภัณฑ์สมุนไพรและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง แก่ประชาชนทุกหน่วยต้องช่วยกันแก้ข่าวบิดเบือนหรือว่า fake news ให้ทันท่วงทีนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็น ส่วนสำคัญนะคะที่เมื่อวานนี้มีคนพูดถึงกันเยอะนะคะก็ได้ดร.เสรีวงษ์มณฑาแล้วก็อาจารย์เกษมสันต์เนี่ยมาเป็นบกบห.
ครับ ครับ
กับเรื่องนี้ในการต่อสู้กับ Fake News ค่ะ
ดร.เสรีนี่ก็เป็นที่ทราบกัน